วันนี้เราจะมาทอดไข่เจียวกัน
พุ่นตอดเองเลยฮะ
โอเค
เอานี่ทำเพื่อก่อนตอกต่อยก้อยก่อนใช่ไหม
ใช่
ใหญ่ออกนะ
โอเค แล้วตอกนี้เปลือกเปลือกลงนิดนึง
อ๋อ เอาเปลือกไปไหน
เปลือกทิ้ง
เปลือก เอาเปลือกทิ้ง
เปลือกลงก็ต้องเคี่ย
ไหนอ่ะ
นี่
นี่พี่วุฒิมายิบเปลือกมันก่อนนี่
นะ
นี่
โอเค
อ่าพอพูดนี่เอาไปทิ้ง เอาซึ่งพี่วุฒิมาได้เครื่องปรุงเลยปุ้นจะใช้ได้มั้งของพี่วุฒินั้น
น้ำปลา
อ่า
กับอ่า อะไรต่อ
สูตรสูตรของพี่ปุ้นเหรอพี่ปุ้นคิดสูตรเองเหรอ
ไม่น้ำปลาซึ่งก็
นี่หนังบ้านี่หนังบ้า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เออเนี่ยได้นี่เอาปอเลปิด นี่เป็นซอสเออเอา เกือบได้เอาได้โจ้แล้วเมื่อกี้
นี่
น้ำปลา
ใส่
พี่ปุ้น
ครับ
ถึงแต่ได้หมากมันจะเกิดอะไรขึ้นน้ำปลา
เค็ม
เข้มว่ะนี่ใจ ไหนๆพอดูกันเลยให้เพื่อนๆดูด้วยเลยเวทใส่ใส่แต่ยังเมื่อกี้
ใส่เลยอ่ะ
เอาใส่เดียวถึงพอยัง
พอแล้วเดี๋ยวได้ใส่อีกนิดนึงอุ้ย
เอาพอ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 เค็มพอเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเค็มเดี๋ยวได้ทิ้งเลย กินไก่ไก่มันกินเกลือเลยเดี๋ยวนะ ใส่หมา จึง
อืม
ใส่ผงปรุงรสนิดนึงโอเคไหม
จ่าย โอเค
นิดนึงนะ
ได้ยัง
นิดก่อน อ่าได้เอาได้ไปเลย
อืมก็ใส่ไป
จ่าย เอา
ก็
ตีใกล้เลยตีมันเข้ากันเลยตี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 
ตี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 
ตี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 มันจะร่อยไหมนี่
ไม่รู้
ฮะพี่พูดว่ามันจะร่อยไหม
ถ้ากินกูกับแจงจืดก็ต้องเลย
อ่ะก็ต้องร่อยพี่พูดตอนนี้เลยนะเอาไว้ร่อยเลยนะ
ที่
เดี๋ยวพอจุด กระทะก่อน จุดเกตก่อนนะไม่ใช่จุดกระทะ
<laughs>
จุดกระทะจุดปูได้อะ
กระทะเป็นเล็ก
อ่า
ตั้งกระทะ
ตั้งกระทะ
ใส่น้ำมัน ว้าว ตีไข่กันต่อ
พอยังอ่ะ พอก็ตอนไม่ค่อยเป็นนะพี่ปุ้น ปุ้น
ครับ
ใกล้ๆพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ร้อยน้ำมันร้อนก็เลย
เนี่ยจะน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนี่ อุ้ย อุ้ย น้ำมันไม่มันระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกบอกบอกเกดิ คุณถ้ามันระเบิดอีกพอวิ่งนะตอนเนี้ยพอไม่พอไม่ตอนแล้วนะตอนเดียว พอไม่ตอนนะพี่ปุ้นแล้วนะ พอวิ่งเลยนะตัว ตัวใครตัวมันนะตอนเดียวนะ เร็วเร็วกระถามาเร็ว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 
ตีเลย
คุณถือช้อนเดียวเดียวเดียวเอาไปเทคุณไปเทก็ได้ไปอยู่ คุณเทบอกว่านะถือระวังระวังนะ
ค่อยๆ
เอาเทเลยค่อยๆนะ อ๋อ
ตั้งไว้ ให้ตาเร็วตาเร็ว
ไม่อ่ะ มัวจังบอกว่าตอดไก่นี่มันวายไม้เลยนู่นพุ่นมันไม้แล้ว เร็ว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 ไอ้พอไอ้พอพอไม้เดียว
พอถึง
ไม้เดียวไม้เดียว ทำไมไข่ไก่ของเรามันเละจังอ่ะ
อ่า เป็นอะไรไป
โอ้ โอ้ย น้ำมันมันถูได้พอ อืมไม้เลยพี่บุญอืม
บื้อ
เอา ตึงนี้ถ้าเบื่อเบื่อกินไม้ไม้แบบนี้ ให้เบื่อเบื่อให้เบื่อเบื่อมาชิมดูอร่อยไหม เบื่อเบื่อวิ่งเลยนี่พอวะ น้ำมันมันถูเลยพอวิ่งเมื่อกี้ ตึงไก่ไก่ไม้บนเลย
เดี๋ยวคุณไปเอาจานก่อนเอาถ้วยเนี่ย
แมว
จานเนี่ย
จะร่อยไหมนี่
น่าจะนะ
พี่ปุ้นว่าร่อยไหม
น่าจะร้อน
อ้าวพอปิดเกต อืม <laughs> คุยมือกับนี่ดูเพื่อนๆดูเจ้าก่อนนี่ เสียอะไรนั้นมันคือไม้ <laughs> ไข่เจียวไม้เลยมันจะร่อยไหมนี่ ซี่นี่มันอยู่แบบว่า <laughs> ตำมึนตำมึนตึงต่อเดียว พี่ปุ้นอย่าเร่งเสียงดังนะถ้าไม่ร่อยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนรู้โอเคไหมเร่งเบาๆนะถ้าไม่ร่อยนะเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนรู้
อืม โอเค โอเคโอเค
ไปตักข้าวมาดิอ๋อตักข้าว
อ่ะมันไม่กินผักอ่ะ
แกงจืดตำลึงกับหมูไข่เต้าด้วยพี่ปุ้นบอกพี่ปุ้นชอบกินดิเราทดลองกันตรงนี้เลยนะบอกเพื่อนๆด้วยนะว่าร่อยไม่ร่อยกำเล็กนะ
โอเค
ร่อยหรือไม่ร่อย
กินแบบนี้
เอากินแบบนี้ ร่อยเหรอ จริงเหรอ
ยิง
พอมาก่อยเชื้อนี่ เอาชัวร์เอาชัวร์สูตรของพี่ปุ้นร่อยไหม แต่ว่าพอหวานมันก็น่าร่อยอยู่นะแต่ถ้าไม่ร่อยอย่าเร่งดังนะเดี๋ยวเพื่อนๆรู้นะ โอเคไหม เอาพี่ปุ้น
อืมมันร้อนร้อน
เอาลง <laughs> ทำไมปุ้นไม่เป่าก่อนนะ อืมโอ้พี่ปุ้นกินตาแดงว่าร่อยแน่ๆเลย ใช่ไหมอ่าป้านตาแดงว่าสูตรนี้ป้านใช่ไหม
อืม
โอเคเพื่อนๆอ่าลองไปทำกันดูนะ บอกเพื่อนๆเดี๋ยวลองไปทำกันดูนะแต่ต้องให้
ลองไป
ต้องให้ผู้ปกครองอยู่เออต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วย
ต้องให้ผู้ใหญ่ ใช่ถ้าไม่มียูอาจจะมือพองได้น้ำมันร้อน
เออบ่อน้ำมันมันร้อน เราจะนั้นไข่เจียววันนี้นี่สูตรของพี่ปุ้นนี่โอเคไหม
โอเค
โอเค